มีใครรู้บ้างเนี่ยว่า ไอตัวอะไรมัน ยืนชนอาเลนได้เนี่ย
I don't know much, but I know how to kill.
ไปช่วยกันไปแย่งเวลเปล่าเพื่อน
Family above all.
เดี๋ยวพี่รีบเคลียร์กัน มีหน้ามาอยู่นี่ได้ไง แล้วอาเลนล่ะ
Keep an eye on the enemy Sage Rally!
My burden is my strength.
First blood!
เอาต่อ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  <laughs> First blood ไปแล้ว
Keep an eye on the enemy Sage Gold.
มีใครรู้ไหมว่าตัวอะไรจริงๆแล้วมันยืนสู้เลนแบบอาเลนได้อะมันมีไหม
Both hate and love are weapons in my arsenal.
An enemy has been defeated.
Live in the sun or die in the shadows.
You have defeated an enemy.
Family above all.
ลึกแล้วลึกแล้วเพื่อนออกกรออกกรใจเย็น
Nope.
Feel my
ไม่ถึงไม่ถึงโอ้โหยืนมันยืนแรกไม่ได้เลยอะ แต่พี่ดูดเลือดได้เรื่อยๆนะไม่ต้องกลับ นี่
I don't know much. Retreat! I know how to kill.
เล่นกับอาเรนมันต้องมีตัดเลือดอะเนาะต้องมีตัดเลือดก่อน ไม่งั้นยืนไม่ได้
My burden is my strength. Stop right there!
An enemy has been defeated.
เปิดมังกรให้เพื่อนเลยนะครับ
Enemy has been defeated.
Keep an eye on the enemy Sage Golem.
Stop right there!
An enemy has been defeated.
Family above all.
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. Double kill.
โอเค
You have defeated an enemy.
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ทั้งทางYouTube แล้วก็ Facebook นะครับ วันนี้ผมมา solo rank นะครับ หรือใครอยากมาเล่นด้วยกันก็
I don't know much,
ทักบอกผมได้นะครับ เดี๋ยวเรากดไป พร้อมกันเนาะ
but I know how to kill.
อันนี้ผมลอง หยิบเอมิลี่มาเล่น ไม่ฟาร์มตีวันนี้ <laughs> วันนี้ไม่ฟาร์ม วันนี้มาเล่น offlane เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวเลนมั่วทรงมั่ว
Both hate and love are weapons in my arsenal.
ทรง แต่จริงๆพี่ชอบเล่น offlane มากกว่านะ ปกติจะเล่นแต่ offlane หมายถึงว่าถ้าเล่นกับทีมเล่นกับเพื่อนเล่นกับอะไรอย่างเงี้ย จะไม่ค่อยเล่นป่าเท่าไหร่
My burden is my strength.
ฝนตกไม่เทอยู่นู่น อยู่โคราช เอ้ย ยืน แหลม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 เอามาสิ มาสิ สู้นะ สู้นะ เอาสิเอาสิ หนาเด้อหนาอยู่นะจ๊ะ
Has not respawned.
ไม่ถึงไม่ถึง ไปเราตัดบัฟกันต่อ <laughs> ไม่ต้องเล่นผมบอกแค่นี้แหละ ไม่ต้องเล่น ฝั่งนู้นอะ
Live in the sun
ตกบ่อย อยู่
or die in the shadows.
ที่เขาใหญ่ตกทุกวัน
Keep an eye on the tower.
I don't know much,
โอเคเพื่อนบอก สลับ
but I know how to kill.
นี่ไข่มั่วทรงไข่มั่วทรงไข่มั่วทรง
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
Retreat!
อยู่เขาใหญ่พี่ตกทุกวัน ไปไหนไม่ได้ทำอะไรไม่ได้แต่มันก็ดีดีอย่างเพราะว่ามันก็ไปไหนไม่ได้อยู่แล้วแหละตามหลักใช่ไหมล่ะ
Both hate and love are weapons in my arsenal.
น่าจะได้บน โอ้ไม่ได้ละไม่ได้ละ
Ally has been defeated.
อ้าวตายฟรีไหมเนี่ย
Your team has destroyed a tower.
อ่ะรีดีกว่าเราแหลมมาหลายรอบแล้ว <laughs> ชิ้นต่อไปขึ้นทอยไปเลยเอ้ยขึ้นนี้ไปเลยเกมนำ เอาความเร็วเคลื่อนที่นะครับความเร็วเคลื่อนที่กับนี่
My burden is my strength.
เห็นไหมมันจะได้ความเร็วเคลื่อนที่และโจมตีปุ๊บ จะวิ่งเร็วขึ้นนะครับทำให้เราวิ่งไคง่ายนะครับตัวมันถึกอยู่แล้วเอมิลี่ เดี๋ยวพี่ไปเล่นบนนะครับเพราะว่าเราสลับเลนแล้ว โอ้โหเพื่อนมาไหมเนี่ยมาไหมมาไหมจ่ายหมดแล้วนะมันจ่ายหมดแล้วนะลิกเตอร์ปิดแล้วลิกเตอร์ปิดหลังแล้ว มันจ่ายหมดแล้วนะหมดเลยอ่ะหมดทุกอย่างแล้วอ่ะ ทั้งคอทั้ง ulti ตูเลนโอเค อันนี้คือสิ่งที่ผมอยากให้เกิดขึ้นนะครับเวลาเล่น offlane ก็คือมันต้องมีคนเสียสละนะเมื่อกี้คือผมเห็นแล้วว่าเพื่อนมันกำลังวิ่งเพื่อนเรากำลังวิ่งขึ้นมาเติมนะครับเมื่อกี้ผมเห็นอยู่ตรงเนี้ยตรงกลางเนี้ย แถวเนี้ยผมก็เลยเปิดไฟไปเลยเมื่อกี้เนี่ย แต่ว่าผมคือเมื่อกี้ผมคิดว่าผมจะยืนได้นานกว่านี้ไงแต่ว่า ตูเลนมันแรงไปนะครับมันมีตัดเลือด เนาะผมก็เลยรีเลือดไม่ขึ้นนะครับ
An ally has been defeated. Destroyed a tower.
Family above all.
ทิ้งเขาทำไมอีชา ตัดให้หมดครับมีอะไรเอาได้เอาหมด
I don't know much, but I know how to kill.
แล้วน่าจะเอา dark ไหมเพื่อน
Keep an eye on Slayer.
เฮ้ยมันโดดมั่วโดดมั่วโดดมั่ว อีกทีเดียวเพื่อน
Double kill.
โอเค แต่ไม่มีคลิป
An enemy has been defeated.
Live in the sun or die in the shadows.
เราไม่ได้ทำคลิปไปเลยถ้าเมื่อกี้มีคลิปไปนี่จบแล้วเมื่อกี้เนี่ย แต่ผมแทงให้เพื่อนก่อน
On my way.
อาเลนอยู่บน น่าจะได้นะป้อมเนี้ย
They hate Amily.
ไปถอยถอยถอยเพื่อนถอย แครี่เราอยู่บนนะครับ เอาไม่โดนอีกมัวทรงจัด อยากได้บัฟเอาไปเพื่อน
My burden is my strength.
เราเป็นผู้เสียสละที่ดีนะครับ คีปไปนู่นอีกแล้ว ผมไม่ได้ไปนะผมดันเวฟอยู่นะครับ คือต่อให้เราไฟชนะมันไม่มีเวฟมันก็ ไม่ได้อะไรนะครับ
I don't know much, but I know how to kill.
นี่ตอนนี้กำลังดันเวฟเข้าไป3ทางโอเคสวยสวยคีปเราสวย ใส่กันแล้วตรงนู้น
An ally has been defeated. Legendary!
Live in the sun or die in the shadows.
An enemy has been defeated.
Shut down. Enemy double kill. An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
ไม่แรงพอ
An enemy
โอเค ลินดิสไปเก็บได้อยู่ แล้วทำยังไงต่อทีนี้ ไม่มี carry แล้ว
Both hate and love are weapons in my arsenal.
เดี๋ยวป้อมล่างป้อมเดียวนะครับ
Family above all.
มาปืนมา ยิง
You have defeated an enemy. An ally has been defeated.
โอ้โห เละ ป้อมก็ไม่ได้ยิง
You have been defeated.
Kratos has been defeated.
เมื่อกี้มั่วทรงนะครับ มั่วทรงไปหน่อย
An enemy has been defeated.
Attack Slayer.
ตอนนี้เราเหลือเลนล่างเลนเดียวเราก็ได้ mega creep แล้วนะครับ มาดาบแดงต้องเข้าแล้วนะครับ damage พอละตอนนี้ เติมหน่อย หรือว่าจะเอาเป็นล็อก shield ก็ได้นะท่านเน้นยืนให้เพื่อนนะ แต่ผมว่าผมเน้นยืนดีกว่า ผมเอาล็อก shield ยืนให้เพื่อนดีกว่า เพราะว่าเรา carry 2นะครับ ยังไง damage ก็พอ
I don't know much, but I know how to kill.
The great dragon has been summoned.
Fall into my trap. Ally has been defeated.
An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
โอ้โห แล้วทำไม carry เราตายหมดเลยเนี่ย
Enemy double kill. You have been defeated.
carry เราตายหมดได้ไงอ่ะ ผมเจอตัวเลนช็อตไป 6,000 เฟนิกฟรีไป 5,000 เมื่อกี้มีน่าจะ flick คอนะครับ flick ulti อ้าว เหมือนจะแพ้
An ally has been defeated.
แต่เกิดทันอยู่เกิดทัน
Your tower has been destroyed.
เต็มที่ก็ป้อมใน
Your tower has been destroyed.
I will end this.
Keep an eye on Abyssal Dragon.
Your tower has been destroyed.
My burden is my
Retreat!
An ally has been defeated.
Retreat! Retreat!
ผมไม่เข้าใจอย่างหนึ่งว่า ทำไมปืนถึงไปแล้วไปตายกับผมบ่อยคือเขายืนยังไงเมื่อกี้ผมก็ไม่ได้ดูเหมือน
An enemy has
กัน
The sun,
been defeated.
or die in the shadows.
Your tower has been destroyed.
Slayer has not respawned. Clear minions in Slayer Lane. Attack the enemy tower. Rally!
Both hate and love are weapons in my arsenal.
Attack the enemy tower!
ผมขาดตังค์เท่าไหร่เนี่ย 1,760
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated.
แข็งเหรอ <laughs> แข็งเหรอ
Double kill. An enemy has been defeated.
All enemy towers are down.
Your team has destroyed a tower.
More super minions will be deployed down the middle lane.
ตีบ้านนะเพื่อนปืนอยู่ไหน
Executed.
โอเค เนี่ย ผมอยากให้เพื่อนๆเล่นแบบนี้
Victory!
โอเค เกมแรกวันนี้เราไม่โยนนะครับ กินน้ำก่อน ครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กับช่อง 9p Channel ด้วยนะครับเนาะส่วนจะเป็นคลิปสนุกๆอะไรต่อไปนั้นก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ แล้วเจอกัน บ๊ายบาย ไปแล้วครับ